รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ทางด้านของศูนย์บริการด้านสุขภาพ อย่างสร้างสรรค์ด้วยการส่งต่อนวัตกรรมนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะทุกท่านคะในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบทางด้านของที่มาที่ไป รวมไปถึงทางด้านของภารกิจนะคะของศูนย์สุขภาพดีมอ PSU Rebalance Center ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้ให้เกียรติในการขึ้นกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ของเราเป็นเมืองที่ป้องกัน การเป็นโรคมากกว่าการที่ต้องไปรักษาโรคที่เราเป็น ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะครับ เราก็เลยระดมนักวิชาการที่เราคิดว่ามีความพร้อมในการที่จะทำงานตรงนี้ขึ้นมา ประกอบกับเราคุยทาง ห้างเซ็นทรัลด้วย สนับสนุนในกิจกรรมที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณะและเป็นประโยชน์กับสังคม ศูนย์สุขภาพดีมอตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของจังหวัดสงขลาเรา เป็นไปตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ให้นโยบายไว้ด้วยว่า เศรษฐกิจจะดีอย่างไรสังคมจะดีอย่างไร ถ้าสุขภาพไม่ดีก็เปล่าประโยชน์ในการที่จะอยู่อย่างมีความสุข ด้วย
สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ และตอนนี้นะคะ เปิดอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ศูนย์สุขภาพดีมอ PSU Rebalance Center ค่ะนะคะจะได้เป็นไวรัลนะคะอ่าติดเทรนด์กันเลยค่ะ เป็นท่าเรารักหาดใหญ่หนึ่งสองสาม หัวใจดวงใหญ่ๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้ไปวัด InBody มานะคะ รู้เลยค่ะว่าตัวเองเนี่ย มวย นะคะเรียนเชิญกันได้ค่ะ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ
มาเนี่ย ให้เป็นไปได้นะ เนาะ ไว้ใจเชื่อเขา
สุขภาพที่แข็งแรงมันก็จะทำให้ลดภ ภาระของโรงพยาบาลไป และที่สำคัญคือ ทุกๆอย่างที่อยู่ใน Rebalance เป็นความคิดเป็นผลผลิตของคนไทย เริ่มจากมอ ผ่านมาตรฐานผ่านอย.หมดทุกอย่างครับ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของราคา คนไทยทุกคนจะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะๆ เพื่อให้ร่างกายตัวเองมันดี แต่สามารถราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้